สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาผ่าดูตัวตู้ลำโพงบลูทูธ Marshall นะครับ ขั้นต้นเราขันสกรูด้านข้างออกก่อนนะครับ แล้วเอาไขควงแบนนะครับ ค่อยๆงัด สองจุดนะครับ แล้วตัวตะแกรงหน้าก็จะหลุดออกมาครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ มีน็อตยึดอยู่สี่ตัว ครับ ในส่วนของตู้ลำโพงนะครับ มีน็อตยึด ทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาค่อยๆถอดแบตเตอรี่ออกดูนะครับ แล้วเราก็สามารถ ถอดตัว พลาสติก ของตู้ลำโพงออกได้นะครับ ถอดพลาสติกที่ครอบไปออกได้ครับ มันจะติดแบตเตอรี่ครับ ในส่วนของภาคปี เหมือนเสียบไว้เฉยๆครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ระวังตัวชีนนะครับ ชีน กันน้ำนะครับ ตัวนี้ในส่วนของบอร์ดภาคขยายเสียงครับ มันจะเป็น connector อยู่ตรงนั้นนะครับ ค่อยๆนะครับ ได้ออกมาแล้วครับพี่น้อง มีชิปประมวลผลเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เหมาะสมกับราคานะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดบลูทูธนะครับ ก็สวยงามครับ ส่วนของภาคขยายเสียง เป็น ไอ ซี ชิปตัวเล็กๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ด้านในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ